สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้มาติดตามนะคะ อาจารย์สุภัตราวยรุณนะคะ อาจารย์แอนนี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทนะคะ หรืออโรคยาศาลบ้านกังแอนนะคะ ที่มีความ สมบูรณ์นะคะ เป็นอโรคยาศาลนะคะ หรือโรงพยาบาล นั่นเองในสมัยพระเจ้าชัยวรมันนะคะ ที่ตั้งไว้เพื่อให้บริการสำหรับผู้เจ็บป่วยต่างๆ ได้เข้ามารักษาตัวนะคะ แล้วก็จะมีพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีนะคะนำน้ำนะคะจากใบรายทางด้านนู้นเข้ามาใช้ในการประกอบพิธีกรรม โดยผ่านการ เส้นบวงสรวงที่นี่ แล้วก็นำน้ำที่ผ่านพิธีกรรมต่างๆ นั้น มาผสมแล้วมาปรุงยาเพื่อใช้รักษาโรคนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมด้านในแล้วจาก EP ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปคลิปนะคะ แล้วก็สิ่งที่พบเห็นในระหว่างการเดินทางในช่วงต่อไปนะคะ ติดตามเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ